ปูนปูนถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างตอนเด็กๆเรามักจะพูดกันแบบนี้นะครับว่ารถไฟโอ้ช้าช้าช้า แต่คุณรู้ไหมครับ รถไฟเป็นหัวใจหลักในการเดินทางและการขนส่งสินค้าในประเทศไทยเลยนะครับ ดังนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้มีการสร้างรถไฟทางคู่ทั่วประเทศนะครับ มีที่แล้วเสร็จและกำลังก่อสร้าง กันหลายสายเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งที่ก่อสร้างควบคู่กับเส้นทางเดิมที่มีอยู่นะครับ เพิ่มเป็น 2 รางนะครับ มีทั้งเหนือกลางอีสานใต้เลยนะครับ และเส้นทางที่ใหม่นะครับ เพื่อเลี่ยงเส้นทางเดิมที่ไม่สามารถทำเป็น 2 รางได้นะครับ ก็เลี่ยงไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เพื่อไปบรรจบกับปลายทางนั่นเอง และเส้นทางที่ก่อสร้างใหม่เลยนะครับ ซึ่งไม่มี ทางรถไฟผ่านนะครับ เรียกว่าเป็นเส้นทางใหม่นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะไปดูอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับ เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้มีทั้งทางราบนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีทางอุโมงค์ด้วยนะครับ ซึ่งต้องผ่านเทือกเขานั่นเอง เพราะภาคเหนือมีทั้งที่ราบและเทือกเขานะครับผม ซึ่งต้องมีการเจาะเป็นอุโมงค์ผ่านเทือกเขานะครับ เพื่อการเดินทางจะได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นทางราบต้องเลี่ยงไปไกลเลยนะครับ ดังนั้นจึงต้องตัดผ่านภูเขาไปเลย เพื่อความรวดเร็วในการเดินทางนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้แบ่งเป็น 3 สัญญานะครับ ตลอดสายทางเลย และไฮไลท์สำคัญของเส้นทางนี้ก็คืออุโมงค์รถไฟนั่นเองนะครับ อนาคตเมื่อแล้วเสร็จจะเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันอุโมงค์ที่ยาวที่สุดก็ที่อุโมงค์ขุนตาลนี่แหละครับ และในอนาคตนะครับ ถ้าทางคู่สายอีสานเปิดนะครับ ก็จะมีอุโมงค์ทางคู่ที่ยาวที่สุดที่ผ่านเทือกเขาดงพญาเย็นนะครับ แต่ถ้าสายเชียงรายเชียงของเปิดที่นี่ก็จะยาวกว่าที่ผ่านเทือกเขาดงพญาเย็นเลยล่ะครับ ซึ่งการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่าจะเปิดใช้ในปี 2571 นะครับ เมื่อเปิดใช้บริการนะครับ จะทำให้การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงราย สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังเป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งสินค้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยผ่านสะพานเชียงของนะครับ สะพานมิตรภาพแห่งที่ 4 นั่นเอง ไปสู่สปป.ลาวและประเทศจีนนั่นเองนะครับ และถ้าทางคู่ทั่วประเทศแล้วเสร็จนะครับ จะทำให้การเดินทางและขนส่งสินค้าโดยรถไฟเป็นหัวใจหลักสำคัญของประเทศเลย ก่อนจบคลิปเราไปดูการโดยสารบนรถไฟมีกี่ประเภทนะครับ ซึ่งเท่าที่เรารู้ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ และแต่ละชั้นก็จะแบ่งแยกเป็นโบกี้ด้วยนะครับ ซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมก็แตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่เรามีเงินเท่าไหร่นะครับ ก็โดยสารโบกี้นั้นนะครับผม เลือกกันได้เลยนะครับผม ซึ่งการเดินทางโดยรถไฟสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไปดูในเว็บการรถไฟหรือเวลาเขาจองตั๋วนะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าอัตราค่าโดยสารเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งต่อไปเพลงถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างคงจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะรางคู่ทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ